มาดูไอเทมใหม่ที่เราได้จาก TikTok Shop กันครับ มาดูกันว่าจะดีจริงหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดติดมอไซค์เลยก็ว่าได้ เห็นแทบจะ 360 องศาเลยนะ เพราะว่ามีกล้องหน้าและกล้องหลัง แบตเตอรี่ 3,100 มิลลิแอมเขาเคลมไว้ว่าใช้งานได้ยาวนานถึง 7 ชั่วโมงครึ่งเลยนะ กับเจ้า Mufu V20s จากประเทศไต้หวัน และเดี๋ยวท้ายๆคลิปครับผมมีอะไรแจกแน่นอนก็ดูให้จบแล้วกัน ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆติดตามผมมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะรู้ว่าผมใช้รถมอเตอร์ไซค์เยอะมากไม่ว่าจะเดินทางต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งการขี่มอเตอร์ไซค์ไปต่างประเทศครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปบ่อยๆก็คือประเทศมาเลเซียกับสิงคโปร์ที่ผมขี่ไปเนาะ3รอบแล้ว และมันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายครับที่เกิดขึ้นมาแบบเราไม่คาดคิด ล่าสุดก็ประเทศมาเลเซียครับที่เพื่อนๆเห็นผมทำคลิปไปตอนนั้นอะที่บังโซมาเคลียร์ให้ การที่เรามากดกล้องที่หลังเนี่ยครับมันก็ไม่สามารถช่วยอะไรเราได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับถ้าตอนนั้นมีกล้องตัวนี้อยู่นะ ผมว่าสบายกว่านี้เยอะเลยสามารถเคลียร์จบง่ายกว่านี้อีก และเหตุการณ์ที่สำคัญเลยนะครับก็คือตอนนั้นอ่ะผมนอนโรงพยาบาลไป 20 วันผ่าตัดไป 4 รอบ เหตุการณ์นี้แหละครับมันทำให้ผมคิดว่าผมควรจะต้องมีกล้องติดรถยังไงก็ต้องหาติด และที่ผมพยายามหาตอนนั้นนะบอกตรงๆว่าราคามันค่อนข้างสูงครับขั้นต่ำคือ 5,000 กว่า และตอนนั้นก็คือคุณภาพไม่ได้ดีด้วย คือกว่าจะได้ภาพคุยกับตำรวจคุยกับประกันเนี่ยกินเวลาไปเป็นอาทิตย์เลยครับอาทิตย์กว่าด้วยเพราะว่าตอนนั้นผมนอนโรงพยาบาลก็ต้องให้คนอื่นไปหาให้ ถ้ามีกล้องอยู่เนี่ยคือจบเลยจบง่ายๆ และที่สำคัญครับที่อยากบอกคือในกรุงเทพเนี่ยการจราจรติดขัดหนาแน่นมากๆ ยิ่งช่วงเวลาเร่งรีบนะบอกเลยว่าโหดมากๆครับถ้าเผื่อมีกล้องติดไว้เนี่ยมันก็ดีเผื่อเกิดเหตุการณ์ประมาณผมนะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ครับบันทึกความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p หรือว่า Full HD นั่นเอง กล้องหน้า frame rate จะอยู่ที่ 30 และกล้องหลัง frame rate จะอยู่ที่ 25 ตัวนี้มี G sensor 3 แกนครับช่วยบันทึกภาพอัตโนมัติเวลาฉุกเฉินนะครับ พูดง่ายๆก็อย่างเช่นเวลาเรานอนลงไปกับพื้นนั่นแหละ เจ้ากล้องตัวนี้จะใช้การ์ด micro SD เป็นการบันทึกภาพนะครับ และต้องใช้คลาส V30 ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือหาได้ไม่ยากครับ หาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็ความจุตั้งแต่ 32 จิกขึ้นไปนะครับ แบตเตอรี่ built-in ขนาด 3,100 มิลลิแอมชนิด 18650 อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปครับ แต่อย่าแกะเองนะครับ เดี๋ยวประกันหลุดประกันตัวนี้ 1 ปีเต็มๆ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องน้ำหนักใช่ไหมครับ 142 กรัม คือเบามากครับ สายชาร์จเป็นแบบ USB Type C เดี๋ยวตรงนี้มีประเด็นเราจะเล่าต่อไปครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่อง USB Type A to Type C มีแผ่นกันลมติดตรงไมค์และคู่มือภาษาไทยที่ควรอ่านสัญลักษณ์ต่างๆ และวิธีการใช้งานอย่างละเอียด มีฐานติดกับหมวกเป็นแบบ 3M อันนี้คือเป็นเซตมาตรฐานนะครับ การเชื่อมต่อครับสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน และดูแบบเรียลไทม์ได้เลย และเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่าสภาพแสงต่างๆที่ผมไปใช้มาทั้งกลางวันกลางคืนมืดสว่างอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง หลังจากเซตกับหมวกเสร็จแล้วครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำนั่นก็คือเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน และปรับมุมกล้องครับขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยตัวนี้สามารถปรับได้จากเมาส์เลยอ๋อลืมบอกครับที่ผมติดอยู่นี้คือ grip mount มันจะติดอยู่กับฐานหมวกครับตรงนี้ก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมไขแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ไขให้แน่นแค่นั้นเองพอติดตั้งฐานเสร็จแล้วครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็แค่เสียบเครื่องเข้าไปที่ฐาน มันก็จะทำงานอัตโนมัติเลย ไม่มีปุ่มเปิดปิดให้งงครับไม่มีปุ่มอะไรทั้งสิ้น นอกจากปุ่มรีเซ็ตข้างในที่เราจะพูดถึงต่อไป หลังจากทำทุกอย่างตามนี้เสร็จแล้วทุกท่านก็สามารถไปโลดแล่นตามยุทธจักรได้เลย ก็ต้องบอกตรงๆเลยฮะว่าใช้ชีวิตทุกวันนี้เหมือนท่องยุทธจักรจริงๆนะ ในวิดีโอนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ5โมงเกือบครึ่งไม่ประมาณหรอก5โมงเกือบครึ่งแล้วก็จะมีมุมด้านซ้ายเนี่ยครับมีวันที่แสดงอย่างชัดเจนเราสามารถไปปรับตั้งค่าได้ในแอปพลิเคชันหมดเลยนะครับหรือจะดูไฟล์ย้อนหลังและดึงเข้าโทรศัพท์ก็สามารถทำได้อันนี้ถ่ายภาพก็ได้ด้วยเช่นกันหรือว่าจะแคปภาพก็ได้ด้วยเช่นกันหรือแม้แต่ลายน้ำครับเพื่อนๆก็สามารถปิดได้ที่แอปพลิเคชันเหมือนกันและเดี๋ยวเราจะมาสอนการใช้แอปพลิเคชันในคลิปหน้าละกันเนาะนี่ครับพอเราหยุดภาพแล้วเนี่ยเราสามารถอ่านตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนเลยจริงๆเนี่ยทะเบียนก็เห็นชัดแต่เราไม่อยากไปซูมตรงทะเบียนเขาหรือบริเวณป้ายข้างหน้าเนี่ยครับเราก็สามารถอ่านเข้าไปได้ด้วยนะเนี่ยลองซูมเข้าให้ดูประมาณนี้ฮะ ผมจะขออธิบายแสงในช่วงนี้นิดนึงนะครับเวลาประมาณ5โมงครึ่งเนี่ยแสงมันจะนุ่มๆครับเป็นแสง twilight จะไม่แรงจัดแล้วก็จะยังไม่ถึงกับ low light ถือว่าแสงขนาดนี้ครับกล้องตัวนี้เอาอยู่ได้แบบสบายๆเลยครับตอนนี้เราปิดกันสั่นในตัวกล้องอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงก่อน
เดี๋ยวเราลองมาพูดดูในหมวกนะฮะว่า มันจะได้ยินเสียงหรือเปล่า แต่ผมเดาเลยนะว่ามันน่าจะได้ยินเสียงแบบคร่าวๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราใส่ที่กันลมไปแล้วแล้วก็จะได้ยินเสียงท่อครับ
เสียงที่ได้ยินคือเสียงโซ่ผมค่อนข้างดังเพราะว่าผมเพิ่งไปดอยสอยมาลัยมาแล้วยังไม่ได้ล้างโซ่เลยนะเอามาทดสอบก่อนอันนี้ผมพูดจากในหมวกกันน็อกนะครับเสียงมันได้ยินก็จะประมาณนี้ครับไมค์มันจะอยู่ด้านหลังตัวกล้องแล้วผมใส่ที่กันลมไว้ก็ได้ยินประมาณนึงอ่ะตรงนี้แคปให้ดูป้ายอีกทีคือชัดเจนเห็นได้ชัดเลยแต่เสียงรอบข้างทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆใส่ไปให้ฟังเวลาตอนจอดไฟแดงหรืออะไรพวกนี้นะว่าเสียงรอบข้างได้ยินประมาณไหนพอผ่านมาตรงนี้ครับแสงจะค่อนข้างวูบวาบนิดนึงฮะจะมีความมืดของสะพานปนเข้ามาแล้วพอโผล่ออกมาเนี่ยจะเห็นแสงของแสงแดดเป็นย้อนแสงเลยถือว่าจัดการสภาพแสงได้ดีมากๆอ๋อตรงนี้ผมลืมบอกไปครับว่าตอนนี้ผมติดฟิล์มของโฟกัสตัวนี้อยู่นะครับเป็นของ iPhone มันเลยดูจะเหมือนว่า flare มันจะฟุ้งๆไปนิดนึงครับแต่ที่เซอร์ไพรส์คือตรงนี้ฮะตึกมันค่อนข้างที่จะมืดเลยครับถ้ามองจริงๆด้วยตาเปล่าเนี่ยตอนแรกคือมืดมากนะผมไม่คิดว่ามันจะเห็นด้วยแล้วก็คิดว่ามัน noise น่าจะเยอะกว่านี้แต่เซอร์ไพรส์มากครับ noise แทบจะไม่มีเลยมันเกลี่ย noise ดีมากถามว่ามันคมและเกลี่ย noise ได้ดีแค่ไหนดูในซอยนี้ครับในซอยนี้คือมืดมากๆเลยนะจะมีแสงไฟจากทางด่วนเล็กๆน้อยๆแล้วเข้ามานี่ไฟสปอตไลท์ฉายย้อนแสงมาให้ด้วยนะพอเข้ามาใต้สะพานทางด่วนตรงนี้ครับคือมืดตึ๊บเลยนะถ้าใครมาวิ่งแถวนี้ประจำเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมืดจริงๆแล้วพอโผล่ออกมาเนี่ยจะได้ไฟจากสปอตไลท์ข้างบนนิดๆหน่อยๆเฮ้ยคุณแต่ผมเซอร์ไพรส์กับตรงนี้มากๆเลยอ่ะเพราะว่าแสงดูดิมันสว่างมากสว่างจริงๆนะนี่1 ทุ่มกว่าๆแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าผมใส่กันสั่นแบบบางๆต่ำๆเนี่ยในโปรแกรมมันจะเป็นประมาณไหน ภาพก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาลองใส่แบบกลางๆดูบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนิ่งขึ้นเยอะถือว่าถ้าเผื่อผมถ่ายแบบเอาไปออกทริปเนี่ยเอามาตัดเป็นซีนในวิดีโอของผมได้เลยนะคุณภาพภาพไม่ได้แย่เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของผมเลยแล้วกันเนี่ยและนี่แหละครับมันก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ผมจะซื้อกล้องพวกนี้มาเพราะว่ามันสามารถ run ได้ตลอดเวลาแล้วมันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเวลาเดินทางเนี่ยที่ผมไม่สามารถถ่ายได้มาดูในสภาพแสงต่อไปครับตรงนี้คือเส้นคลองประปาทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างมืดและตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มครับจะมีแสงไฟที่ย้อนเข้ามาจากรถข้างหน้าและตอนนี้ผมก็ได้เอาฟิล์มที่ติดกับกล้องออกไปแล้วถือว่าคมขึ้นมากๆเลยครับแล้วก็ flare เนี่ยแทบจะน้อยมากๆเลยแทบจะไม่มีเลยเนี่ยเวลาตอนสะท้อนเข้ามาในเลนอันนี้ถือว่าเขา coating เลนมาได้ดีมากๆจริงๆ กับแสงอย่างนี้กล้องหลังเป็นไงดูสิครับโอ้โหแจ่มชัดจัดเต็มดีมากเลยฮะอันนี้มันอาจจะ pan ซ้าย pan ขวาหน่อยครับเพราะว่าพอดีผมก็มองกระจกหลังด้วยมองข้างหลังด้วยมองข้างหน้าด้วยมาดูกันต่อในสภาพแสงที่ไฟส่องเข้ามาเยอะๆมากๆอย่างเส้นงามวงวานที่รถติดอย่างนี้บอกได้เลยว่าคมจัดครับเห็นทุกทะเบียนเลยแต่เราจะไม่ซูมเข้าไปนะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากดูช็อตประมาณไหนเพิ่มก็สามารถบอกผมมาได้ครับเดี๋ยวผมแปะให้ดูเป็นช็อตยาวๆเลยละกัน แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆควรรู้นะครับนั่นก็คือการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยความที่ผมเป็นคนไทยทั่วไปเนี่ยคนไทยทั่วไปอีกแล้ว มักจะไม่อ่านคู่มือการใช้งานสักเท่าไหร่ทำให้เครื่อง error ครับผมเอา fast charge Type C to Type C ครับอันนี้จะเป็น fast charge 65 วัตต์ครับเข้าไปเสียบชาร์จแบตทีนี้ไฟค้างครับและนี่ก็คือวิธีแก้และเดี๋ยวไปฟังคำอธิบายของทางแบรนด์เขาบอกมานะครับ
ตรงรูที่ใส่ memory card เนี่ยครับ มันจะมีรู reset เล็กๆเนี่ยเขาบอกว่าให้จิ้ม เดี๋ยวผมจะลองหาอะไรจิ้มดูนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มดู
หลังจากจิ้ม restart แล้วทุกอย่างก็ใช้ได้ปกติครับชาร์จได้ปกติเลยที่สอบถามทางแบรนด์ครับแบรนด์บอกมาว่าต้องใช้ Type A to Type C ก็คือไอหัวสี่เหลี่ยมๆครับแล้วก็ Type C เท่านั้นเพราะการชาร์จด้วย C to C นะครับกระแสไฟจะเข้าเยอะทำให้เครื่องร้อนและแน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อแบตด้วยครับเขาก็เลยตั้งโปรแกรมมาไว้ว่าให้ chipset ตัวนี้มันจำกัดกระแสไฟถ้าเผื่อกระแสไฟเกินมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นระบบป้องกันครับหรือเพื่อนๆมีคำถามไหนที่อยากถามเพิ่มเติมก็เม้นบอกได้เลยครับและเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆก็จะมีปัจจัยอย่างอื่นอีกครับที่ผมยังไม่ได้ทำเพราะคลิปนี้มันค่อนข้างที่จะยาวจนเกินไปแล้วนอกนั้นก็จะมีการใช้แอปแบบละเอียดเดี๋ยวอันนี้ผมมาทำให้จริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายจุดติดตั้งกับตัวหมวกและสั่นน้อยที่สุดตรงจุดไหนการ์ดความจุขนาด 64 GB ของผมเนี่ยสามารถบันทึกได้กี่ชั่วโมง สัญลักษณ์ไฟและเสียงต่างๆในตัวเครื่อง จริงๆคู่มือก็มีนะอ้อลืมบอกครับ ตรงนี้มันจะเป็นการบันทึกวนลูปนะครับ ถ้าเผื่อสมมุติมันเต็มมันก็จะบันทึกวนลูปใหม่ ตั้งแต่วิดีโอแรกมันก็จะลบทิ้งไปอัตโนมัติ ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้ก็ยินดีด้วยครับ เพราะว่าผมประทับใจกับเจ้าตัวนี้มากๆ และผมได้ไปคุยกับทางแบรนด์มาครับ แคปคลิปนี้ไปให้เขาดูครับ เพื่อนๆจะได้คลิปเมาส์290ตัวที่ผมใส่มานี้ แล้วก็ Memory Card ขนาด 64 GB อีก 490 ก็คือ 2 ชิ้นนี้เกือบ 800 แล้วนะ สามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้าด้านซ้ายนี้เลยครับ และคุณอาจจะได้เจอโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบผมอย่างนี้อีกนะ